สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวเหมือนเช่นเคย คลิปนี้นำเสนอประเด็นของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกกันบ้าง เราโยกย้ายจากเวทีพรีเมียร์ลีกไปสู่ในเวทีบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ ใครเป็นสาวกของเสือใต้บ้างครับ แสดงตัวนิดนึงครับอ่ามีไหมฮะในอีกา Channel ผมเนี่ยแหละคือหนึ่งในนั้นนะครับ ผมคือสาวกเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับชอบทีมนี้มากถ้าหากว่าต้องเชียร์ในลีกเยอรมันนะ ซึ่งในปีนี้เมื่อได้เห็นฟอร์มการเล่นของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกในยุคของแวงซองกอมปานี บอกเลยว่าโหดกว่าซีซั่นก่อนๆเยอะมาก ซีซั่นใหม่เปิดตัวไปแล้วประมาณ สอง เดือนเศษๆนะครับ สอง เดือนเศษๆเราได้เห็นสโมสรใหญ่ๆ ทั้งในพรีเมียร์ลีก เกาโชสไลอิตาลี ลีกเอิงฝรั่งเศส ลาลิกาสเปน พบกับความปราชัยไปแล้วนะครับ อย่างลาลิกาสเปนเนี่ยทั้งเรอัลมาดริด บาร์เซโลนาสะกดคำว่าแพ้ไปแล้ว ลีกเกาโชนะครับทั้งเอซีมิลาน อินเตอร์ นาโปลี ก็แพ้กันหมดแล้วนะลีกเอิงฝรั่งเศสก็จะมีเปเชก็แพ้ไปแล้วอ่ะลืมไปในลีกเกาโชก็จะมีอตาลันตาที่ยังไม่แพ้ในลีกแต่สำหรับฟุตบอลถ้วยอตาลันตาทีมดังแห่งเมืองแบกาโมพวกเขาก็แพ้ไปแล้ว ในพรีเมียร์ลีกครับจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลก็แพ้ไปแล้วแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลก็แพ้ไปแล้วสี่เกมในลีกแมนซิตี้ก็แพ้ไปเรียบร้อยสเปอร์แมนยูเชลซีก็แพ้กันหมดแล้วนะครับถ้านับเฉพาะในห้าลีกใหญ่ยุโรปเนี่ยบาเยิร์นมิวนิกของแวงซองกอมปานีคือหนึ่งเดียวครับที่ยังสะกดคำว่าพ่ายแพ้ไม่เป็นอย่างไร้พ่ายครับทั้งในฟุตบอลในประเทศของตัวเองและฟุตบอลยุโรปด้วยโอ้โหนี่ถือว่าสุดจริงครับ คือดีมากครับสำหรับซีซั่นนี้ แล้วผมก็เชื่อว่าใครก็ตามที่เป็นสาวกเสือใต้ คาดหวังสูงนะครับ ไม่ใช่แค่ว่าจะเอาแค่แชมป์ ในลีกในประเทศ จะเอาแค่ความสำเร็จในฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันไม่ใช่นะครับบาเยิร์นเนี่ยมันต้องแบบแชมป์ในประเทศก็ต้องได้ ฟุตบอลถ้วยก็ต้องเอานะฮะ ฟุตบอลยุโรปใบใหญ่ อย่างแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยอย่างน้อยๆคุณต้องถึงชิง ปีนี้เป็นปีที่สาวกเสือใต้ต้องการจะเห็นทีมเนี่ย ผงาดความยิ่งใหญ่ในแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วนะครับ แต่ก็ต้องเจอกับอีกหลายด่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ปารีสแซงต์แชร์กแมงของหลุยส์เอนริเก้โอ้โหปีนี้ก็เก่งกว่าปีที่แล้วเช่นกันนะครับน่าสนใจมากครับเดี๋ยวเราจะคุยกันในเรื่องราวของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเปลี่ยนโหมดกันหน่อยเราไปกันที่ลีกเยอรมันกันนิดหนึ่งนะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เป็นก่อนชื่นชอบในแนวทางนี้นะครับแนวทางของอีกา Channel แบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของอีกา Channel ครับเพราะว่าที่นี่อีกา Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปเริ่มกันที่ประเด็นแรกครับภาพรวมของบาเยิร์นมิวนิกประจำซีซั่น สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ล่าสุดครับบาเยิร์นของแวงซองกาบานีนะครับสามารถบุกไปถล่มชนะโบรุสเซียมินเชนกลัดบัคไปสามประตูต่อศูนย์ เท่ากับว่าในเกมลีก พวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับแปดเกม แรกในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันและชนะ ทั้งหมดครับ และนั่นหมายความว่าทุกรายการของบาเยิร์น ชนะสิบสามเกมรวด โอ้โห โหดจริง อันนี้เหมารวมถึง ในลีกเยอรมันแชมเปี้ยนส์ลีก แชมเปี้ยนส์ลีกนี่คือสามเกมชนะรวดนะครับมีเดเบโพคาวหนึ่งเกม แล้วก็อีกหนึ่งเกมคือซุปเปอร์คัพ ชนะรวดครับสิบสามเกมที่ลงสนามในซีซั่นนี้ และเกมรุก ของแวงซองกาบานีบอกเลยนะครับ โหดมาก แปดเกมแรกในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันพี่เสือเชื่อได้ครับพี่เสือล่อเป้าคู่แข่งไปทั้งหมดสามสิบประตูรวมเกมล่าสุดที่บุกเอาชนะกลัดบัก และตอนนี้บวกยี่สิบหกนะครับผลต่างประตูได้เสียในลีกเยอรมันค่าเฉลี่ยต่อเกมเนี่ยเกือบเกือบแตะ สี่ประตูต่อเกมนะครับที่บาเยิร์นทำได้ แล้วในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกสามเกมบาเยิร์นทำประตูได้ถึงสิบสองประตู ตกเกมละสี่ประตู ในฟุตบอลถ้วยใหญ่ยุโรปครับ นี่คือความโหด ความดุดันความเกรี้ยวกราด ของทีมบาเยิร์นในปีนี้ก็ไม่แปลกเลยนะครับที่ไม่นานมานี้ บอร์ดบริหารของบรรดาพี่เสือเนี่ย ตัดสินใจต่อสัญญาแวงซองกอมปานีเพิ่มเติมไปจากเดิมอีกครับ ต่อสัญญาจากปี สองพันยี่สิบเจ็ด ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า นั่นคือเครื่องตอกย้ำอะไรครับ เครื่องตอกย้ำว่า บรรดาบอร์ดบริหารของบาเยิร์นเนี่ยมีความเชื่อมั่นในตัวของแวงซองกอมปานีเป็นอย่างมาก นะครับเชื่อมั่นมากครับ แล้วก็ต้องการที่จะขัดขวางทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้ทีมอื่นๆมาฉกตัวมาคว้าตัวแวงซองกอมปานีไปร่วมทีม นะครับต่อยาวไปจนถึง สองพันยี่สิบเก้า คือพวกเขารู้แหละว่าตอนนี้มียักษ์ใหญ่บางทีมในพรีเมียร์ลีก จ้องมองไปที่แวงซองกอมปานีอยู่ครับหนึ่งในนั้นคือเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังตามหาคนที่ใช่กำลังมองหาทายาทที่เหมาะสมของเป๊ปกัวร์ดิโอลาซึ่งหนึ่งในนั้นคือแวงซองกอมปานีซึ่งเป็น ลูกศิษย์ของทางเป๊ปกัวร์ดิโอลาด้วยรวมไปถึงเป็นกองหลังระดับตำนานของเรือใบสีฟ้า คือถ้าแมนซิตี้ทำได้ดึงแวงซองกอมปานีไปคุมทีมได้ไม่ต้องปรับตัว รู้อยู่แล้ว รู้ภายในสโมสรแทบจะทุกอย่างเลยสำหรับแวงซองกอมปานีมันก็เลยทำให้บอร์ดบริหารเนี่ยบอกว่าไม่ได้ ต้องต่อสัญญาเพิ่มไปจนถึง สองพันยี่สิบเก้า นะครับแล้ว สร้างโปรเจกต์กันไปในระยะยาวทั้งๆที่แวงซองกอมปานีเนี่ยเอาตรงๆเลยนะ ในมุมของบอร์ดบริหารเสือใต้เนี่ย ตอนแรกเนี่ยพวกเขาไม่ได้มองแวงซองกอมปานีเป็น กุนซือที่เหมาะสมสำหรับทีมในช่วงแรกๆนับจากที่หันหลังให้กับทางโทมัสทูเคิลแล้วช่วงนั้นเวลานั้นเนี่ยบอร์ดบริหารของทางเสือใต้พยายามในการที่จะไปควานหา กุนซือระดับคุณภาพมารับช่วงต่อจากโทมัสทูเคิลครับปรากฏว่าไม่มีใครมาหลายๆคนปฏิเสธ คือเสือใต้เองก็เสียหน้าสุดท้ายก็ มันจำเป็นโอเค เอาแบงซองคอมพานีมาชั่วครั้งชั่วคราวก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน ปรากฏว่ากุนซือที่ไม่ได้ถูกมองแต่ทีแรกกลับกลายเป็นกุนซือที่ทำให้บาเยิร์นมิวนิก เล่นได้ดีมากๆ top form มากๆเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคงแล้วสามารถคาดหวังสูงได้สูงจนกระทั่งแบบปีนี้จะเป็นปีที่บาเยิร์นขอมีเอี่ยวในการลุ้นแชมป์ใหญ่ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยเช่นกัน บางคนบอกว่าเอาพี่แล้วบุนเดสลีกาเยอรมันล่ะผมมองว่าถึงตรงนี้นะครับดูฟอร์มแล้วนะครับ บาเยิร์นยังไงก็ นำรวดเดียวจบนำม้วนเดียวจบ ไม่มีทีมไหนเลยใน ลีกเยอรมันเนี่ยที่จะมาต่อกรที่จะเป็นคู่ต่อสู้ที่แบบสมน้ำสมเนื้อกับทางบาเยิร์นได้ในซีซั่นนี้ มีบางปีบางช่วงบางซีซั่นคุณอาจจะได้เห็นว่าโอเคอาจจะมีไลป์ซิกมาอาจจะมีดอร์ทมุนด์มาอาจจะมีเลเวอร์คูเซ่นมาแต่พวกเขาก็ยืนระยะไม่ได้นะครับด้วยขุมกำลังด้วยนักเตะระดับคุณภาพด้วยวิถีทางด้วยแนวทางอะไรต่างๆนานาคือยังเป็นรองบาเยิร์นแต่ปีนี้คือบาเยิร์นเจ๋งมากแล้วดุมากมั่นคงมากแข็งแกร่งมากผมมองว่าในลีกเยอรมันเนี่ยไม่มีปัญหา ทีนี้เราไปดูประเด็นที่สองครับเราไปดูจุดสำคัญหน่อยว่า เหตุผลอะไรที่ทำให้บาเยิร์น เดินก้าวหน้าอย่างมั่นคงขนาดนี้ แน่นอนครับคือเรื่องของเกมรุก เกมรุกปีนี้จัดจ้านเป็นอย่างมากเกมรุกปีนี้คมมากเกมรุกปีนี้เด็ดขาดเหลือเกิน ถ้าพูดถึงเกมรุกแน่นอนคุณต้องนึกถึงแฮร์รี่เคนนะครับแฮร์รี่เคนไมเคิลโอลิเซ่ เอาแค่สองคนเนี้ย ก็ทำให้บาเยิร์นสามารถคาดหวังในการยิงประตูได้ในทุกๆเกมอยู่แล้วซีซั่นที่แล้วเนี่ยแฮร์รี่เคนก็ฟอร์ม peak นะฮะ peak มากเลยซีซั่นที่แล้วเนี่ยแฮร์รี่เคนยิงไปสี่สิบเอ็ดประตู บวกกับอีกสิบสองแอสซิสต์นะครับ ผนึกกำลังร่วมกับไมเคิลโอลิเซ่ของดีที่ได้มาจากคริสตัลพาเลซ เข้ามาเติมเต็มความอันตรายความแข็งแกร่ง รวมไปถึงเทคนิคที่แพรวๆมากๆจากไมเคิลโอลิเซ่นะโอลิเซ่เองก็ทำได้ดีมากนะครับทุกรายการซีซั่นที่แล้วเนี่ยเขามีส่วนร่วมกับประตูทั้งทางตรงและก็ทางอ้อมรวมกัน สี่สิบ ลูกนะครับยิงเองยี่สิบแอสซิสต์อีกยี่สิบ เป็นตัวหลักที่แบบแวงซอนคอมพานีขาดไม่ได้เลย แม้ว่าในช่วง pre-season บาเยิร์นมิวนิก จะสูญเสียจามาลมูเซล่าที่บาดเจ็บหนักแล้วก็ต้องพักยาว ตอนแรกเนี่ย สื่อเยอรมันกูรูเยอรมันแม้กระทั่งตัวแฟนบอลบาเยิร์นเองก็หวั่นๆเหมือนกันว่า ขาดจามาลมูเซล่านี่เอาไงดีวะเนี่ยพลังเกมรุกจะถดถอยขนาดไหนปรากฏว่าแฮร์รี่เคนก็ไม่พัก โอริเซ่ก็ไม่แผ่ว แฮร์รี่เคนเองจนถึงตรงนี้นะทุกรายการเนี่ยเขายิงแตะหลักเกินยี่สิบลูกไปแล้ว ขณะเดียวกันโอริเซ่ก็มีประตูคือหกลูก ตำแหน่งอื่นๆในตัวรุกก็เริ่มที่จะกลับมามีบทบาทอย่างแซดนาบี้ แซดนาบี้เองก็ลงเล่นไปประมาณสิบเกมนิดๆนะครับมีส่วนร่วมกับประตูอยู่ที่สามลูก นิโคลัสแจ็กสันอาจไม่ค่อยได้ลงเล่นเป็นตัวจริงแต่ในเวลาที่ได้รับโอกาสเขาเองก็มีส่วนร่วมกับทีมมีประตูมาฝากแฟนๆนะครับพอภาพรวมแล้วเนี่ยมันเลยทำให้เกมรุกของ บาเยิร์นมิวนิก เด็ดขาดมากๆในแต่ละเกมนี่คือคือคาดหวังได้เลยว่าจะมีอย่างน้อยๆเนี่ยสองเม็ดขึ้นบางเกมสามบางเกมสี่ แล้วแต่ว่าวันนั้นจะคมขนาดไหนแต่มีประตูมาฝากแฟนๆอย่างแน่นอน ทีนี้ไปดูประเด็นที่สามอันนี้ก็สำคัญคือการทุ่มคว้าตัวหลุยส์ ดิอาซครับ ผมบอกเลยว่านี่คือการตัดสินใจที่ถูกต้อง ของบอร์ดบริหารบาเยิร์นมิวนิกที่ไปคว้าตัวหลุยส์ ดิอาซมาจากลิเวอร์พูลหลุยส์ ดิอาซในตอนนี้นะครับวัย ยี่สิบแปด ปีเขาคือดาวซันโวลำดับที่สองของทีมท่านนับทุกรายการนะครับเขายิงไปแล้วเจ็ดประตูกับการทำอีกสี่แอสซิสต์ เป็นรองเพียงแฮร์รี่เคนที่ทำประตูได้ยี่สิบลูกครับถือว่าเป็นการคว้าตัวการเสริมทัพที่ คุ้มมากๆกับการจ่ายให้กับลิเวอร์พูลเจ็ดสิบล้านยูโร เพื่อแลกมากับ สิ่งที่ บาเยิร์นขาด บาเยิร์นขาดอะไรบาเยิร์นขาดปีกตัวจี๊ดๆปีกตัวที่แบบคล่องแคล่วว่องไวปราดเปรียวเทคนิคดีทักษะสูง สามารถจู่โจมคู่ต่อสู้ได้อันตรายในทุกฝีก้าวนะครับสามารถสร้างโอกาสให้กับทีมได้สามารถยิงประตูได้นะครับนี่คือสิ่งที่ เกมรุกบาเยิร์นตอนนี้คือมันเติมเต็มมากๆลุยส์ ดิอาซคือเป็นปีกที่แบบวิ่งเยอะมากเป็นนักเตะที่พาบอลเข้าสู่กรอบเขตโทษได้มากสุดของทีม สัมผัสลูกบอลในกรอบเขตโทษได้มากสุดของทีม แล้วทำให้เกมรุกของบาเยิร์นมีความหลากหลายมากขึ้นเพียงแต่ ถ้าหากมองจุดอ่อนของลุยส์ ดิอาซก็น่าจะเป็นจุดเดียวกับที่แฟนหงส์เคยรู้สึกนั่นคือ เขาเป็นปีกที่จี๊ดจริงแต่ในเวลาที่จะจบสกอร์เขาเองมีปัญหานะครับยังมีปัญหาในเรื่องของการจบสกอร์ที่ไม่เด็ดขาดอยู่ แต่ถามว่าแวงซองกอมปานีเนี่ย แคร์ไหมคือเอาจริงๆเขาเองก็ไม่ได้คาดหวังให้หลุยส์ ดิอาซเนี่ยจะเป็นพวกบรรดาจบสกอร์เป็นเครื่องจักรถล่มประตูเหมือนแฮร์รี่เคนอะไรแบบนี้แต่เขาคาดหวังหลุยส์ ดิอาซในทำนองว่า ขอให้เป็นปีกที่สามารถสร้างโอกาสให้กับเพื่อนได้สร้างโอกาสให้กับตัวเองได้ เพราะว่าหลุยส์ ดิอาซเองก็ทำอย่างเต็มที่อยู่แล้วในเรื่องของการเคลื่อนที่ความขยันการหาช่องว่างการหาพื้นที่ นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าหากว่าหลุยส์ ดิอาซเนี่ยสามารถพัฒนาตัวเองและเป็นปีกที่จบสกอร์ได้อย่างแม่นยำและก็เด็ดขาดบางทีนี่อาจจะเป็นอาวุธเด็ดมากๆที่จะทำให้บาเยิร์นไปสู่ฝั่งฝันอย่างที่วางเอาไว้คือการเป็นแชมป์ football ยุโรปถ้วยใหญ่ซึ่งมันต้องมีลักษณะแบบนี้ มันจะต้องมีตัวผู้เล่นที่จะแบบเป็นตัวพิเศษตัวที่สามารถเปลี่ยนเกมได้เพียงแค่เสี้ยววินาทีเดียว ในกรณีที่ว่าถ้าแฮร์รี่เคนไม่ยิงถ้าโอลิเซ่ไม่อยู่หลุยส์ ดิอาซจะช่วยเหลือทีมตรงนั้นได้หรือไม่นะครับสุดท้ายท้ายที่สุดประเด็นสำคัญเลยครับที่เข้ามาสร้างพลังให้กับบาเยิร์น ก็คือเจ้าหนูเลนาร์ดคาวครับ และหลายคนน่าจะได้ยินชื่อเจ้าหนูคนนี้มาพอสมควรแล้วนะครับตอนแรกเนี่ย บาเยิร์นเองเนี่ยไปโฟกัสกับฟลอริงเวียสนะครับตอนที่ยังไม่ได้ย้ายไปอยู่กับทางลิเวอร์พูลนะ แล้วตอนนั้นเนี่ยคือบาเยิร์นก็ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าเลนาร์ดคาวเจ้าหนูคนนี้ จะ ขยับตัวเอง มาอยู่ในทีมชุดใหญ่ของทางบาเยิร์น คือเป้าหมายหลักๆเลยถ้าเป็นตำแหน่งตรงเนี้ยเป็นตำแหน่ง playmaker หรือว่ามิดฟิลด์ตัวกลางตัวรุกเชิงรุกเนี่ย ที่ยืนตรงกลางเนี่ยข้างหลังแฮร์รี่เคนเนี่ยโอเคก็จะมี จามาลมูเซล่าถูกต้องไหมครับหรือถ้าไม่ใช้จามาลมูเซล่าจะเป็นแซดนาบี้ แต่จริงๆ ตำแหน่งตรงนี้ที่บาเยิร์นอยากจะได้คือฟลอริงเวียสแต่พอไม่ได้ปุ๊บเนี่ยโอเค เสียความมั่นใจไปเสียกำลังใจไปแต่ เมื่อไม่ได้ปุ๊บมันเลยทำให้ตรงนั้นมันมีพื้นที่ว่างสำหรับโอกาส โอกาสของดาวรุ่งอย่างเลนาร์ดคาว โอ้โหแล้วดูเลนาร์ดคาวเล่นครับเกมล่าสุดเนี่ยยิงประตูสุดสวยใส่กัดบักได้ด้วย แล้วที่ผ่านมาเนี่ยก็คือ top form ทำได้ดีผลงานยอดเยี่ยม ฟอร์มการเล่นในสนามโดดเด่นเหลือเกินจนได้รับคำชมจากแวงซองกวานีรวมถึงพี่ๆเพื่อนร่วมทีม ที่บอกว่าไอ้หนูเองเจ๋งมากเพราะว่าตอนนี้จุดเด่นของเลนาร์ดคาวนะครับดาวเตะร่างเล็กแต่ใจใหญ่มาก คือตรงไหนครับเลนาร์ดคาวเนี่ยถือว่าเป็นผู้เล่นในสไตล์ที่บาเยิร์นไม่มีนะเอาตรงนะคือเป็นผู้เล่นที่แบบ เลี้ยงบอลได้แบบทะลุทะลวงอย่างรวดเร็วและหยุดยากด้วย เท่านั้นไม่พอเป็นเด็กหนุ่มที่มีความตั้งใจและมีความมุ่งมั่นในการทำประตูมากๆคือถ้าเขามีโอกาสมีช่องว่างมีพื้นที่ในการทำประตูเนี่ยเขาไม่ลังเลเขาใส่เต็มที่เลย ขณะเดียวกันครับ เป็นกองกลาง ที่ มีสัญชาตญาณในการจบสกอร์ที่เฉียบคม สไตล์ของเลนาร์ดคาวเนี่ยถูกยกไปเปรียบเหมือนมาร์ตินโอเดการ์ดของ อาร์เซนอล ร่างเล็กๆศูนย์ถ่วงต่ำ แย่งบอลยาก ครองบอลได้อย่างเหนียวแน่น แอสซิสต์ก็ได้ยิงประตูก็ได้หรือแม้กระทั่งเป็นตัวรุกร่างเล็กที่มีความคล่องตัวมีความรวดเร็ว สามารถทะลุทะลวงไปข้างหน้าได้แบบหาตัวจับยากก็จะเหมือนอดีตตำนานของบาเยิร์นอย่างฟรองริเบอรี่อะไรแบบนี้ ซึ่งก็ต้องบอกว่าการที่บาเยิร์นไม่ได้ตัวฟลอริงเวียสมันคือข้อดีนะครับมันแอบมี สัญญาณบวกมากๆเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันมีพื้นที่ว่างสำหรับดาวรุ่งที่จะแจ้งเกิดสุดท้ายเลนาร์ดคาวก็คว้าโอกาสนั้นมาครอบครองได้สำเร็จและกลายเป็นจิ๊กซอว์อีกชิ้นหนึ่งและสำคัญมากสำหรับเกมรุกของทางบาเยิร์นเลย มันทำให้ตอนนี้บาเยิร์นมี ความสดความใหม่ความห้าวจากเลนาร์ดคาวเพิ่มเติมขึ้นมาจากบรรดาพี่ๆนะครับอย่างแฮร์รี่เคนโอลิเซ่แซดนาบี้รวมไปถึงทางสตาร์คนใหม่อย่างทางลุยดิอัสด้วยมันก็เลยเป็นภาพที่แบบโอ้บาเยิร์นปีนี้ สนุกเร้าใจเหลือเกินนะครับแต่ท้ายที่สุดเนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูครับว่าบาเยิร์นจะได้ทุกรายการหรือไม่หรือได้แค่แชมป์ในประเทศแต่ปีนี้คาดหวังสูงได้นะครับคิดเห็นอย่างไรครับส่งคอมเมนต์เข้ามาใครเป็นแฟนสาวกเสือใต้แสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ